ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับห่างหายไปหนึ่งวันนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะหกนาฬิกาแปดนาทีนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับมีชั่วโมงนะครับอวสานอาหารเย็นนะครับของพวกเรานะครับจะทานข้าวไม่ต้องทานครับมาตีบอสกันนะครับผมก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับแก๊งดีแท็กนะครับ พาผม import ไปนครนายกนะครับผม ห่อเหินเดินอากาศไปนะครับแล้วก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเอาไว้เทรดเล่นๆนะ <laughs> โอ้โห สามดาวนิดๆนะครับโอ้โหแต่ว่าหลังจากที่กลับมาครับ โอ้หลังจากที่กลับมาครับก็มีบัตรฟรีเหลืออยู่นะครับ Remote Raid Pass เนี่ยหมดนะครับ ก็มีบัตรฟรีเหลืออยู่ครับก็มาที่กทมของเราครับ เนื่องจากว่าอยากลองอยากรู้ครับว่า โดยส่วนตัวเนี่ยจะสามารถเนี่ยนะครับเอามาลงได้หรือเปล่านะโดยใช้สอง ไอ ดี นะครับ อยากรู้ว่าผลเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับผมบันทึกคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะมารวมกันไว้ในวันนี้เลยนะครับตอนเช้านะโอ้โหเช้าอยู่ครับยังงงๆกับชีวิตอยู่นะ <laughs> เอาละครับไปดูกัน เอาละครับเมื่อสักครู่ลั่นไปหน่อยนะครับ <laughs> หาคลิปไม่เจอนะครับยังงงๆอยู่ตกลงใช่คลิปนี้นะครับผม <laughs> จัดมาแล้วครับนี่ครับกำลัง modify ลิซาดอนเลยครับตอนนี้ใน ไอ ดี หลักนะครับสีแดงกับ ไอ ดี รองสีแดงนะครับผมตอนนี้ผมมีลิซาดอนนะที่เป็นอ่าอ่าตัว shiny ด้วยนะครับแล้วก็เป็น lucky ด้วยนะครับแล้วก็เคยเทรดเคย evo เป็น Mega มาแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะ evo เป็น Mega นะครับแต่ว่า Mega ที่ผม evo ไปแล้วเนี่ยเป็นน่าจะเป็น Mega X ครับตอนนี้ผม evo Mega Y ครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex เลยนะครับใน ไอ ดี รองนะครับย้ำนะครับว่า ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี หลักผมจะมาทำคลิปยาวๆให้เพื่อนๆรับชมอีกทีครับนี่ครับเป็นตัวสีม่วงนะครับโอ้อย่างเท่ครับโอ้ยเมกาลิซาดอนนะครับน่าจะเป็นตัว Y นะ อือหือโหจัดๆครับ ก็มีอยู่สองยิมนะครับที่ยิมเหลืออีกสามนาทีน่าจะไม่ทันนะครับผมก็เลยมาโยนบัตรฟรีนะครับในยิมที่เหลือเวลายี่สิบกว่านาทีนะครับเพราะว่าเผื่อผิดพลาดประการใดนะ <laughs> อาจจะแก้ตัวได้นะแต่บัตรฟรีนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับบัตร Remote Raid Pass ก็อาจจะซีเรียสนิดนึงนะ <laughs> แต่ทั้งหมดมันเป็นเกมนะครับเพื่อนๆก็เล่นให้สนุกกันนะครับเนาะ เออนะครับพลาดตัวนี้ไปตัวอื่นก็มีให้จับนะครับผมจะใช้เมกาเนี่ยนะครับหนึ่งตัวเลยนะครับที่เป็นธาตุไฟนะนั่นก็คือเมกาลิซาดอน Y นะอ่านะครับ เมกาลิซาดอน Y นะอ่าถูกแล้วนะครับแล้วก็ ไอ ดี หลักนะครับผมเผอิญว่า อ่า Evo ร่างเมกาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Evolution เนี่ยเนาะถูกแล้วเนาะไม่ได้ change form นะครับไม่ได้เปลี่ยนร่างนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ดอสนะครับก็จะเอามาช่วยใน ไอ ดี หลักด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวหายังไม่เจอเลยครับเนี่ย <laughs> สักครู่นะครับนี่ครับ เอาเมกามานะครับมันหาไม่เจอนะครับเนี่ยครับอ่าสองหน้าจอเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับในการหาตัวหรือว่าในการ รีจอยหรือว่าในการแบบ อ่า battle ต่างๆเนี่ยนะครับ รวมถึงการเทรดด้วยนะครับสองหน้าจอของ Samsung ในเวอร์ชั่นของ Note เก้า นะ อ่า Galaxy Note เก้า นะครับยังไม่ดีพอนะสำหรับผมนะคนอื่นๆอาจจะมีวิธีต่างๆนานานะครับ เอาละครับนี่ครับเจอแล้วครับเมกาเจราดอสนะครับ กับเมกาลิซาดอนนะครับก็ มารวมกันนะอ่านะครับ ตัดไปที่เข้าไปในตัวเกมเลยครับมาดูครับว่าผมจะสามารถใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ครับในการที่จะสังหารเจ้าเกโนแซกตัวนี้นะครับผมมาดูกันครับโดยเริ่มจากเมกาทั้งสองตัวครับเมกาลิสตันไวนะครับกับเมกาเกียราดอสนะครับทั้งหมดเป็น shiny นะสองตัวเลย โอ้โหอย่างโหดนะครับทั้งหมดก็คือสอง ไอ ดี นะครับณเวลานี้นะครับลุ้นอยู่ว่าอยากจะให้มีใครมาจอยสักหนึ่ง ไอ ดี นะครับน่าจะง่ายนะครับก็ โหดเหมือนกันนะครับสอง ไอ ดี ถือว่ายากพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเลเวลที่สูงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยมีเลเวลที่ สี่สิบ สองหรือเปล่านะผมลืมตัวเองไปแล้วนะครับ <laughs> สี่สิบสองกับสามสิบเจ็ดหรือเปล่าหรือสามสิบแปดเนี่ยนะครับผมก็ก็ก็ให้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าสักสามสิบแปดสักสองตัวก็น่าจะได้นะผมว่าน่าจะไหวนะครับ หรือสี่สิบตัวหนึ่งสามสิบหก สามสิบเจ็ดตัวหนึ่งเนี่ยประมาณนี้น่าจะอยู่นะผมว่าเนาะ ลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ว่ามาดูกันครับว่าผมเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับในการตีบอสตัวนี้นะครับโดยใช้สอง ไอ ดี นะครับสาเหตุที่มาลองนะครับเพราะว่า ผมเห็นห้า ไอ ดี เนี่ยมันลงแบบเวลาเหลือเลยครับเหลือเยอะนะ ผมก็เลยลองดูสักหน่อยนะครับเพราะว่าใน ข้อมูลที่มีมาเนี่ยนะครับ ตีสามตัวเนี่ยนะครับก็ อยู่ในตัวสีเหลืองนะครับก็น่าจะสบายๆครับถ้าตีสองตัวนี่ก็อาจจะส้มๆหน่อยนะ ถ้าตีตัวเดียวนี่น่าจะแดงนะครับ <laughs> น่าขึ้นเลือดนะครับ <laughs> เอานะครับผ่านไปสองร้อยวินาทีครับโอ้ตอนนี้เหลือนะครับเหลือสองร้อยวินาทีผ่านไปเกือบเกือบร้อยวินาทีเลยนะครับก็ไปแล้วครับประมาณหนึ่งส่วนสามเปอร์เซ็นต์นะเลือดยังเขียวอยู่นะครับเจ้าเกโนแซกตัวนี้นะครับผม โอ้โหแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับตีไปเรื่อยๆครับอีวงอีวุยนี่มากันครบครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมตัดไปสั้นๆไปตรงที่หนึ่งร้อยวินาทีนะครับดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ตัดมาแล้วครับซัดกันอย่างเมามันครับ ชาวอีธานนะครับ โอ้โหยังสู้อยู่นะครับ อีธานนะครับกับอ่าอีวุยธาตุไฟเนี่ยนะครับ อือหือสู้กันอย่างเมามันเลยนะครับใช้ใช้ประโยชน์เยอะมากครับอีวุยช่วงนี้ครับ เพราะเขามีรวมถึงบาซาโมนะครับ ถ้าใครจัดตัวลงไปนะครับนี่ครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับพอโปเกมอนตายครบหกตัวเนี่ย จะเข้ามารีจอยเนี่ยนะครับ โอ้โหต้องเลื่อนหาแล้วก็กดเข้าไปครับ ด้านล่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ มันทำให้จอบนเนี่ยสะดุดไปด้วยครับ เพราะว่าเราต้องมา กดที่จอล่างอยู่นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ครับ เดี๋ยวจอบนมันจะตายเหมือนกันครับ นี่ครับ จอบนตายไปแล้วครับ ต้องเลื่อนหน้าจอลงมาเนี่ยครับ นี่ครับ เลื่อนลงมาเพื่อที่จะกดอ่ารีจอยเข้าไปนะครับ เนี่ยครับดูครับ เพื่อที่จะกดรีจอยเข้าไปเนี่ยครับ แล้วมันไปอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันไปอยู่ด้านบนที่แบบว่าอยู่บน tab bar ข้างบนเลยครับ ซึ่งค่อนข้างจะกดยากมากครับกว่าจะกดติดนะ โอ้โห แล้วเหลือเวลา ยี่สิบกว่าวินาทีครับนี่ครับ เป็นตัวแดงก็จริงครับแต่กดมือหงิกเลยครับตอนนี้ <laughs> อยากจะบ้าตายครับนี่ครับอีกสิบเก้าวิครับ กดแบบทีๆรัวๆเลยครับ หน้าจอก็เล็กไปครับ อีกจอนึงจิ้มไม่โดนครับ ต้องกดมาอยู่ที่สิบสามวินี่ตายหรือยังยังไม่รู้นะครับ ยังต้องจิ้มต่อครับ โอ้โห จนมันเนี่ยครับมันหยุดแล้วครับ ที่เจ็ดวินาทีนะ โอ้โหรอดไปอย่างหวุดหวิดครับสอง ไอ ดี ครับ เหลือเวลาเจ็ดวินาทีครับ นี่คือเกือบตายนะครับ <laughs> ถ้าไปเริ่มต้นใหม่ตีอีกรอบนี่คือโอ้โหหงิกเลยครับผม ขอบอกเลยครับว่าหงิกจริงๆนะครับ ก็ได้ของมาบานเบอร์พอสมควรครับ อ๋อเยอะแยะไปหมดเลยนะครับของตอนนี้ ก็ตีเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เกิดหลังจากอ่า Rage Out นะครับ Time เนาะอ่า Rage Out Time นะครับ ก็แน่นอนครับ ตีอยู่สองคนก็ได้ Final Strike กับนักสู้สุดแกร่งไปครับ <laughs> สองคนของตัวเองนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ไอ วี นะครับอ่า ซี พี นะครับ จะได้ ซี พี ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ตัวนี้ได้ buff อากาศมาพอดีเลยนะครับผม ไปดูกันครับ มาแล้วครับ ด้านล่างใน ไอ ดี หลักนะครับ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ครับ ด้านบนใน ไอ ดี รองนะครับ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า นะครับ โอ้ มาดูกันครับว่าจะสามารถจับได้ ตอนไหนนะ โอ้โห สำหรับ ไอ ดี แรกนี่นะครับ ไอ ดี หลักนี่ก็ อื้อหือ ยังจับยากอยู่นะ โอ้โห มีบอลอยู่ทั้งหมด สิบหก บอลนะครับ น่าจะ สิบหก บอลในด้านล่างนะครับ ด้านบนก็ ด้านบนได้ สิบเจ็ด บอลเฉยเลยครับ เออ งงนะครับ น่าจะใช่นะ ถ้า ถ้าดูไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้นี้ นะครับ ปึ๊บ โอ้ยวืดครับ แหม เป็นเทคนิคนะครับ อย่าทำตามนะโยนวืดเนี่ย <laughs> โอ้โหจับบอสนี่ไม่ดีเลยเอาด้านล่างได้ไปแล้วครับโอ้ด้านล่างได้เร็วครับแล้วได้บวกอ่าหินเมกามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่ครับ ได้บวกเมกามาด้วยหนึ่งนะครับเอาแล้วครับมาดูด้านบนกันต่อนะ โอ้ต้องจับกันอีกสิบสามบอลครับมาดูครับว่าจะจับได้หรือไม่นะตัวนี้จับง่ายนะครับแต่หลุดก็พอสมควรเลยนะ โอ้ระหว่างที่รอมันโจมตีมาครับหมุนบัตรฟรีกลับมาก่อนครับวันนี้ใช้บัตรฟรีไปแค่ครั้งเดียวนะครับของบัตรของเมื่อวานนะบัตรวันนี้ก็เลยหมุนได้อีกรอบนะครับผม บัตรฟรีสีส้มนี่ส่วนมากก็จะเน่านะครับคากระเป๋านี่แหละครับ นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ค่อยได้ตีอะไรนะ ยังไม่ได้ตีเจ้า นกอ่านกฮูกใช่ไหมนกเหยี่ยวนะเหยี่ยวหัวงอกเลยนะครับ โอ้ยังไม่ได้ตีเจ้าเหยี่ยวหัวงอกเลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับจะใช้รีโมทเลดพาร์ทนะ โอ้ค้างนิดหน่อยครับนาฬิกาปลุกบอกว่าไปทำงานได้แล้วนะ <laughs> หกนาฬิกายี่สิบนาทีครับเตือนว่าต้องทำงานแล้วนะเอาละครับก็ คลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวจับเจ้าตัวนี้เสร็จนะจับเจ้าตัวนี้จบแล้วเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เลยนะครับผมก็ยังจับยากอยู่นะรู้สึกตัวนี้จะจับอุ้ยเกือบเกือบหมดบอลเลยนะครับได้ครับสรุปว่าได้นะตัวนี้ ได้นะครับแต่บอลเกือบหมดเลยครับล่อเข้าไปโอ้โหปวดหัวเลยครับ พอระหว่างนี้ก็เดี๋ยวนี่นะครับมันมีก๊อตมาโผล่เนี่ยผมก็จะจับเจ้าก๊อตจิอะไรไปก่อนนะครับดูหา shiny ปิกาจูหา shiny เจ้าปูหินนะครับนี่ครับมีเกียร์ดอสก็มาแหวกว่ายอยู่ใกล้ๆนะครับโอ้ ยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยครับโปเกมอนหน้า หน้าบ้านเนี่ยนะครับโอ้มีอีกสองยิมนะครับ โอ้โห นกหัวงอกครับอย่างที่บอกครับยังไม่ได้จับนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเห็นเพื่อนๆมี shiny กันเยอะเลยนะครับในกลุ่มใหญ่นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆในกลุ่มเทรนเนอร์สายโหดนะครับผมยังอยู่อยู่นะครับยังสอดส่องข้อมูลจากที่นั่นนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณอ่ากลุ่มนะครับโปเกมอนโกนะครับเมืองทองนะโปโกเมืองทองนะครับผม ขอบคุณเพจด้วยนะครับเพจโปโกเทรนเนอร์ด้วยนะครับข้อมูลดีๆมากมายเลยนะครับเพื่อนๆไปกด ไลค์กดติดตามกันได้นะครับโปโกเทรนเนอร์นะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็มีทั้งอ่าเฟซอ่าเพจนะแฟนเพจนะอ่าใน Facebook นะครับผมพี่ๆ ในกลุ่มนี้ก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ พี วี พี นะไม่ว่าจะเรื่องของอ่าการตีบอสจัดทีมตีบอสนะครับหรือแม้แต่ การไลฟ์สดนะครับใน YouTube ในการอ่า ตั้งตี้นะอ่านะครับผมดูอยู่นะครับถ้าพี่พี่แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอผมก็ นะครับ ก็ช่วย เอ่อช่วยช่วยเชิญไปตี้ตีกลุ่มหน่อยนะอ่านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พี่เขาตั้งตี้นะ ตีกันไลฟ์สดนี่แบบว่าอยู่ใน YouTube เลยนะครับ ใครชอบใจใครอยากตีกับพี่ๆเขานะ พี่เขาระดับเทพกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เข้าไปรอดูรับชมนะครับ ใน YouTube ได้นะครับผมโบโกนะครับโบโกเทนเนอร์นะ อ่านะครับเหลือสามบอลสุดท้ายแล้วเนี่ยครับน่าจะจับได้ที่บอลที่สามนี่แหละนะครับผม โอ้โหนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ทั้งช่องผมนะครับ แล้วก็ช่องพี่เขาได้เลยนะครับ ช่องผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบนำคลิปวิดีโอเก่าๆ หรือคลิปวิดีโอที่ผ่านมานี่นะครับ มาลงให้รับชมนะ ส่วนของพี่ๆเขาในกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ เขาจะแจ้งข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำนะครับ แล้วก็บอกล่วงหน้าเลยนะครับ เป็นสัปดาห์เป็น สี่ วัน เป็น สอง วัน สาม วัน หรือแม้แต่ก่อนจะถึงในวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับ พี่เขาจะแจ้งข่าวสารที่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ค่อนข้างจะอัปเดตนะอ่านะครับ ไปกดติดตาม Subscribe ได้นะครับผม ส่วนตัวของผมนี่นะครับ ใครอยากดูย้อนหลังนะครับ กดกลับเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเก่าๆนี่ให้ดูอีกเพียบเลยนะครับ ของใหม่นี่นะครับ เราเล่นเองเราก็เจอนะครับ แต่ของเก่าเนี่ยบางทีเราหาดูไม่ได้แล้วนะอ่าแล้วครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่เท่าไรไม่รู้ครับลืมดูมัวแต่ขี้โมไปหน่อยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ เจ้ากิโนแซกนะครับผมตัวนี้นะครับสอง ไอ ดี ลงครับย้ำนะครับเลเวลต้องสูงเกิน สามสิบ ขึ้นไปนะ แล้วก็อัพพอสมควรเลย